สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็จะพา FC ทางช่องค่ะ ไปโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ว่าเพิ่นจะให้แนวทางลาวพัฒนามาตัวใดเนาะ เพราะว่าตอนนี้แม่เพนได้ออกจากบ้านนะคะ มาอุดรธานีเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันอีหยังก่อนเนี่ยไอ้พาด ปั๊มอีหยัง
บางจาก
ที่ว่า อ๋อ ปั๊มน้ำมันบางจาก บางจากหรือบางจาก
ก็บางจาก
<laughs> เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ อันเดือนสกาวเพิ่นชวนมากินบุฟเฟ่ต์ตี๋น้อยว่าซั่น นี่ค่ะ อยู่นี่ล่ะ แม่นบ่ อันสีแดงๆ นั่นล่ะค่ะ เนาะ ออกมาฮอดนี่พอดีพ่อเพิ่นโทรมาค่ะว่า ยังไคแน่แล้วนะคะ เพิ่นก็เลยอยากให้แนวทางเนาะ ย้าน FC ทางช่องถ่านะคะ FC ถ้าเป็นจั่งใดเนาะ ตัวเลขแม่เพ็ญจะขึ้นที่หน้าจอให้เด้อเนาะ เดี๋ยวจะโทรหาพ่อนำกันว่าพ่อเพิ่นจะให้ตัวใดนะคะ ขอเวลานำแน่เนาะ ให้มันถึง 8 นาทีแน่เด้อจ้า FC ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้า อันนี้ทะเบียนรถเดือนสกาวนะคะ จอดข้างหน้านี่ค่ะ 7119 สวยเนาะ เดี๋ยวจะโทรหาพ่อกันเนาะ ตัวเลขแนวทางเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ FC เพิ่นโทรมาหาแม่เพ็ญสองสามสายบ่ได้รับ เพราะว่าขี่รถบ่ได้ยินเสียง แม่เพ็ญปิดเสียง แม่เพ็ญบ่ได้อัน
ฮัลโหล
ค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
วัดไรอยู่ในอินทารามไปอย่างละห้าเป็นทางลงแล้ว
ค่ะ
ไข้รถ
ค่ะ
ลาว 9 ตัวเดียว
วันนี้
9 ตัวเดียว
ลาวพัฒนา 9 ตัวเดียวใช่ไหมคะ
คู่ชุด 9 95 96
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะพ่อ แป๊บหนึ่ง ลาววิ่ง 9 เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมันจะลืม ต้องพิมพ์ไว้ก่อน วิ่ง 9 ค่ะ
95 96
95 96
7 796 896
สามตัว 796 แล้วก็ 896 นะคะ
ข้างล่าง 5 ตัวเดียว 57 กับ 58
ข้างล่าง 5 ตัวเดียว
57 กับ 58
57 58 จ้าพ่อ
โอเค ลงโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะ
ค่ะ จะลงให้อยู่ค่ะพ่อ
ครับ ครับ
ค่ะ ยังบ่ทันได้ขอบคุณเลยค่ะ FC พ่อก็วางเร็วเนาะ <laughs> มาเร็วไปเร็ว เพิ่นอาการดีขึ้น ไข้ลดแน่แล้วว่าซั่น เห็นบ่ บ่เห็นเด้นี่ เดี๋ยวแป๊บนึง มันแสงสะท้อนนะคะ ใส่ละ อ้าว นี่เนาะ FC เห็นบ่ ชัดบ่เนี่ย หน้าจออันโทรศัพท์น้องคำแพงก็มืดๆ ค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ วิ่ง 9 บนเนาะค่ะ บนวิ่ง 9 เม็ดเดียวนะคะ จับคู่ชุดสองตัวบนมี 95 96 แล้วก็ชุดสามตัวบนให้มา 796 แล้วก็ 896 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนล่างนะคะ วิ่ง 5 เม็ดเดียว ให้ 57 58 น้องคำแพงเป็นอะไร นอนเพิ่งตื่น เว้านำเขาแน่
อะไรลูก
แม่ทำงานอยู่ก่อนแป๊บนึงลูก นี่ค่ะ
ขึ้นหน้าจอเลย แค่นี้แหละ มาตั้งแต่นาทีก็ช่างมัน
เนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ <coughs> เดี๋ยวจะเอาขึ้นหน้าจอให้อีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่ามันจะอ่าน เพราะว่ามันจะชัดกว่าเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพิมพ์แล้วก็ขึ้นหน้าจอให้เด้อจ้ะเนาะ
เงียบเงียบอยู่
นะคะ
โอเค
โอเค ยังไม่ เดี๋ยวจะหาคลิปอื่นมาตัดต่อใส่ใหม่กันนะ ฮะ หิวนม อ่ะ พ่อเอานมให้ลูกหน่อย
แกะให้อยู่ แกะให้อยู่
หิวนมหน้ามาใส่
คำแพงอยู่ที่ไหน นอนเพิ่งตื่นค่ะ คำแพงนอนเพิ่งตื่นปะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันที่อุดรธานี ปั๊มน้ำมันอีหยังล่ะ เพิ่งจะหาปั๊มน้ำมันบางจาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเอาเวลาให้กับ FC ทางจอแล้วกัน เบิ่งตัวเลขอยู่ที่หน้าจอนะคะ แม่เพ็ญเอาขึ้นหน้าจอให้เนาะ สะดวกสบายแท้เนาะ คำแพงกดตุ๊กตาไหม กดไหม กดไหมเนี่ย กดไหมเนี่ย เอาใส่ยังไง หยอดยังไงเนี่ย ฮะ แค่เนี้ย 10 บาทว่ะ 5 บาท ไม่ใช่เหรียญนี้หรือเปล่า ต้อง
ได้ปะ ได้ปะลูก เอา บ่ได้แล้ว คำแพงทำไม่ถูกใช่ไหม ไม่มีเหรียญ 10 เลย ไหนอะ หยอดไป ข้างบนตัว หยุดก่อน ให้มันหยุดก่อนลูก ไม่ถูกเลยเห็นไหมนั่น
ตั้งเวลา
ฮะ มันไม่มีเหรียญ10แล้วนี่ไหม ไม่มีเหรียญ10แล้วมันต้องใช้เหรียญ10นะลูก เหรียญนี้มันใช้ไม่ได้ มันต้องแลกเหรียญก่อน มันต้องแลก ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้ มันต้องใช้เหรียญ10นะ ไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะเอาบรรยากาศให้เบิ่งแล้วกัน ต้องสองเหรียญนะลูก ได้หรือเปล่า เหรียญ 5 เอาไม่เอาได้ ไม่เอาไง เนี่ยมันออกมาคืนแล้วนะ เนี่ย เอาคืนมา ไม่ได้ ต้องไปแลกเหรียญก่อน ไป ไป ไปหาย่าก่อน ย่ารออยู่ ย่ารออยู่ นี่สวยมากเลยกำแพงสีนี้ สีนี้สวยมากเลย ไป สีเหลืองเหรอ สีเหลืองมันสวยจริงๆ สีเหลืองมันสวยจริงๆ ตรงนู้นก็มี ยังไง ย่า พี่แป้ง พี่ปลา เนี่ยนะ ใช่ค่ะ ร้านนี้แหละคำแพง อ่ะ คำแพงขอบคุณ FC ก่อน คำแพง สวัสดีจ้า ขอบคุณ FC นะคะ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อย ร้านตี๋น้อย อาหารน่ากินมากเลยเหรอ นี่ค่ะ อาหารน่ากินมากเลย ตี๋น้อยสุกี้นะคะ กำอ่านทางมาจากทางเข้าอุดรมาจากสว่างแดนดินนะคะ เข้าทางเข้าอุดรเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกค่อยเข้าไป แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ดูข้างนี้ก่อน ให้แม่ดูข้างๆก่อนนะคะ ให้ดูข้างๆก่อนนะคะ เข้าไปอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ ถ่ายคลิปก่อนนะคะ อ๋อ มันสะดวกสบาย เนอะ มันคืออะไรนั่นน่ะ ไอศครีมเหรอ กินไม่ได้ ต้องคัดจมูกให้หายก่อนนะคะ ต้องให้หายคัดจมูกก่อน ทางนั้นไปทางซ้ายนู่นไปทางสว่าง ตอนกลับมาก็เข้าอุดรเนาะ นะคะ ถนนหลวง ถนนใหญ่ หลัก อุดรสกล ไป ไป ไป